สิเซาเมียบ้าน พี่นิดก็เอิ้นไปเบิ่งหมองหันว่าซั่นว่า โอ้ยเนาะหลายแฮง
มื้อนี้เขาคือบ่เข้ามาหม้องนี้ก่อนพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะหมองหัน
มันแต่เนาะใหญ่ๆอ้วนๆ
มีแต่หน่อใหญ่ๆอวบๆโอ้ยเนาะว้ายมันก็อยู่ใกล้น้ำพี่ มันบ่มีเอามนไปยังไง
นี่สิมาเอานอนนี่
มนไปหาหน่อใหญ่ๆแล้วบัดนี้ โอ้ยเนาะอืมพุ่นน่ะมึงดู ป้าโทงามคักงามแน่นี่เอาไปแกงเทโพเนาะ
ที่ผู้แซ่แซ่
โอ้ย เพิ่นหมุนปลาได้บัดนี้ปลาผักบุ้งใหญ่ผู้ใดตัวใดอืม
ใหญ่ไฟตัวได้
ใหญ่ผู้ใดตัวใด
พูดน่ะมันแต่นอนเยอะๆตาย
โอ้ย พอพอเสาเสาอ๋อยังสิยังสิเข้าไปอีกอยู่ เออนะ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 บุบุปลาบุดงไปแล้วบัดนี้เอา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  เก้าสิบสองวราพรสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนเด้อจ้า เดี๋ยววราพรสิพาพี่น้องไปเก็บผักบุ้งกับพี่น้องจ้า ผักอันที่คนไทยเอิ้นว่าผักบุ้งน่ะ ฝรั่งเศสก็เอิ้นอีหยังก็ไอ้หน่อไม้บอมบอมบูเพิ่นว่า มากับสองสาวเหมือนเดิมเพิ่นพามา นี่จะ ป้าผักบุ้งทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้องจ้านี่ มันกำลังขึ้นโน่น เห็นพี่นิดบอกว่า มีแต่หนอใหญ่ๆว่าสั่นว่า โอ้ยใหญ่อวบอีหลีได้นี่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  นี่ อุปา
ดงมันเลยแต่
อันนี้นี่นี่นี่ป้าโทเพีย
พูดน่ะ มันเป็นยอดยังไง
ยอดบักใหญ่ยอดนี่นี่พี่นิดถ้าเก็บเอาต้องเก็บเอาแบบนี้นี่ งัดแล้วก็เก็บ มีมีดบ่นี่งัด
นี่จ้ะ
ยังสิ มีดมีดงัดเป็น
เอาอยู่บ่อนที่บ่หนักตื้มกันดิ
จากแล้วเก็บไปให้เราเนี่ย
โอ้ย
เนี่ยเพื่อเราอยากกินเนาะ มันก็มีหลายคนอยู่หั่น
มันได้มาแล้วก็อดบ่ได้
เออได้มามาเก็บเก็บค่ะเก็บ
กินน้ำก่อน ยังแพ้นั่นแพ้นี่แฮงบ่อยากกินน้ำ
เติมน้ำก่อน ดงมันเลยจ้ะพี่น้องจ้ะคุณเขาต้องย่างเข้าไปเก็บในในพุ่นก็ได้พี่นี่
แม่นไปพุ่น แต่ว่ามันติดรองน้ำติดฟองน้ำ
มัน มันนอนอใหญ่อีหลีเด้พี่น้อง นี่เอานอนี่หักแล้วเนาะ มันหักปะนี่
มันแก่แล้วบ่คือเป็นจั่งซั้น
เอา เออมันแก่แล้วมั้งนี่อืม บ่นะนี่หลอกได้อยู่ อันนี้บ่แก่นี่พี่ เอามีดเสียบลงไปโลดนี่ มากับอันคุณหมอนี่ก็ต้องแบบว่าไอ้
ใส่ถุงมือ
ใส่ถุงมือก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า
อนามัย
คุณหมออนามัยก่อนจะเก็บผักบุ้งคุณหมอก็ต้องเตรียมตัวก่อนนะคะ คุณหมออนามัยเตรียมตัวใส่ถุงมือเตรียมตัวผ่าตัด
โอ้ยเว้าคักเนาะ
อืม เอายอดนี้แหละอ่อนๆอวบๆเสียบมีดลงไปเลยจ้ะ
ว่าจั่งใด เอาลงเลิกๆกันบ่
อืมไม่ค่อยได้อวบจ้ะ
โอ้แม่นอีหลีพู้นน่ะ
แม่น อืม
โอ
อืมคุณน่ะมันจะ
้ คักก็นอนนั่งดินอีก
อืม ไง นั่นเนี่ย ไป
อันนี้ก็ได้อยู่มั้งนี่นี่
เมื่อยางไปตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้นมาพี่มาพี่
เอา
หุ่นมันหลายโพดมันให้ท่านผู้ชมเบิ่งแน่แม่นเบิดละนี่จ้ะพี่น้องจ้า อวบๆทั้งนั้นเลยนี่ป๊าดโธ่เพีย โอ้พี่นิดมาเอาใกล้ๆน้ำเพียพี่นิดจ้ะ จ้าจ้าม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 าโอ้ยหลายแห้งหลายแห้งหลายแห้ง อุบาดพี่น้องเอ้ย รับพ้นสะอ่อนได้ปะนี่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นอีกแล้ว นี่ต้นนี้จ้ะ
แคบโจร
บ่ต้นเออ
ตั้งแต่ต้นตำแย่เต็มนึง
น่ะ คุณน่ะ คุณ แบบเอิญชนิดเอิญโป๊ะโป๊ะเลยจ้ะพี่น้อง แบบชนิดโป๊ะโป๊ะเลยจ้ะ อัน ผักไอ้ หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยบ่แม่นผักบุ้งฝรั่ง เพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดเอ่อแกงเทโพกัน เนาะ
ลวกจิ้มก็แซ่บ
ลวกจิ้มก็แซ่บว่าซั่นว่า เพียพี่นอนนี่
ลวกจิ้มก็แซ่บ
อืม
สำหรับผู้กินผู้บ่กินก็ นั่งเหลียวเบิ่งตาเหลือกมันๆ
อืม
แต่ว่าแกงเทโพนั่น เอาไปแจกหมู่กินนี่แต่ผู้ติดใจเด้อล่ะ
นั่นเห็นบ่เพิ่นเพิ่น confirm จ้ะ confirm มีแต่คนติดใจ โอ้ยหลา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 ย หลายแฮงหลายแฮง มื้อนี้วราพรจะให้พี่นิดเป็นเป็นผู้เก็บ
เลือกเอาคนได้
เก็บเอาอันอันที่มันกำลังขึ้นจังซี่แหมพี่มันน้องว่ามันอ่อนนี่เด้นี่ มันก็สิ <laughs> เห็นเห็นมันขึ้นมาใหม่ก็ ก็อยากได้ใหม่ว่าติว่าโอ๊ยจะแม่นเอาใจยากเด้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งขาเด้อจ้ะ มันขาอวบๆอืม อื้อหือ
นอซ้ำนี่เฮาก็บ่เอา
บ่เลือกจ้ะเลือก
สวยเลือกได้
สวยเลือกได้นั่นหนอนนั่นก็ใหญ่หนอนนี่ก็ใหญ่เอามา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 เอา
พูดน่ะพูดน่ะ แต่นอนขึ้นได้ไหม
มาเอาพี่มาเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยพุดขึ้นมาใหม่ๆนี่แฮงสิอ่อนเนี่ยน้องเนี่ยเนี่ย โอ้ยหมากตำแย่
ตาย
ส้นมือแล้วบัดนี้
สิแบกเมื่อไหวบ่นี่
อืมอืม
ฮะ
ไหลซอยกันแบบ
แต่ผักเสียนก็เต็มกระตาแล้ว
อืม อืม อันนี้กันหนึ่ง
นอนนั่งดิน
เออนองดังดินนอนดังดิน มันคือนออีหยังบ้านเฮา มัน งามๆแบบนี้แหม
เป็นหน่อไม้ฝรั่งประมาณนึง
เออคือหน่อไม้ฝรั่งประมาณหนึ่งเนาะ อยากได้นอนี่อ่ะอยากได้นอเนี่ยน้องอยากได้หน่อเนี้ยตัดให้หน่อยเนี่ยอืม อืมโหน่ะเบิ่งด้วยจ้ะ
ห้วย
อืม
ก่อนที่ได้เอา
<gasps> ขาวอวบเลยจ้ะว้ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อนี่เพราะว่าตั้งแต่ต้นแห้งมันนี่ก็บักใหญ่เลยจ้ะอืมนะขาวขาวอวบๆทั้งนั้นเลยจ้ะเออนี่ละนี่ละนี่ละพี่
โอ้ยใส่ละ
อืมนี่นี่อุปกรณ์พร้อมมีดมาด้วยจ้ะเอาหน่อนี้ไหม
เอาที่บ่ไหม
กับหน่อข้างหลังตามใจนะคะอืม
เอาที่บ่
อืมคันมักแต่ว่า
โอ้ยมันเอานี้บ่เบิดเด้อ
อ๋อบ่ก็เอาเท่านี้แหละค่ะจันเอาพออยู่พอกิน เอาพอเป็น อันพี่น้องจานสังเกตเบิ่งดีๆเด้อมาเจอริมคลองอีกแล้วนี่ล่ะเอาไปใส่เวลาพรกับบุพ้นคลองน้ำดอกมักหลายคลองน้ำ
บ่เอาสวิงมานำ
เอาอันผู้ตัดผักบุ้งก็บอกว่าคือบ่เอาสวิงมานำมาสั่นว่า <laughs> คลองน้ำง่าอีกแล้วพี่น้องโอ้ยมันขึ้นอยู่ข้างคลองน้ำหลายแฮงพี่น้องเอ้ย
ไปซุปกะแซ่บว่าซั่นแต่ว่ายังบ่เคยซุป
เพิ่นว่าสิเซาเมียบ้านพี่นิดก็เอิ้นไปเบิ่งหม่องหันว่าซั่นว่าโอ้ยเนาะหลายแฮง
มื้อนี้เราคือบ่เข้ามาหม้องนี้ก่อนพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะหม่องหัน
มีแต่เนาะใหญ่ๆอ้วนๆ
มีแต่หน่อใหญ่ๆอวบๆโอ้ยเนาะว้ายมันก็อยู่ใกล้น้ำพี่มันบ่มีเอามนไปยังไง
นี่สิมาเอานอนนี่
มนไปหาหน่อใหญ่ๆแล้วบัดนี้โอ้ยเนาะอืมพุ่นน่ะมึงดูป้าโทงามคักงามแน่นี่เอาไปแกงเทโพเนาะ
อยู่ที่ผู้แซ่แซ่
โอ้ยเพิ่นหมุนปลาได้บัดนี้ปลาผักบุ้งใหญ่ผู้ใดตัวใดอืมใหญ่ผู้ใดตัวใด
ใหญ่ไผตัวได้ พูดน่ะมันแต่นอนเยอะๆหลาย
โอ้ย พอพอเสาเสาอ๋อยังสิยังสิเข้าไปอีกอยู่เออนะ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 บุบุปลาบุดงไปแล้วบัดนี้เอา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 
ย่านอีหยัง
นั่นเพิ่นสิไปตัดเอานอนั่นเอานั่นตัดตัดนอนั่นตัดเลยค่ะ
พูดน่ะหักแตกโป๊ะโป๊ะ
โอ้ยหักดังโกะเลยสันว่าโอ้ยพูดน่ะโอ้ยบ่มีไผตัวเฮาได้เด้อบาดนี้อีหลีอะ <gasps> แม่เจ้า
ตำแขนเด็กหน่อยนี่
เออ
พูดนะ
ซ้ำแขน
พูดนะ
โอ้ยอย่าไปอีกเถอะพอแล้วเศร้า
บ่มันน้อยใหญ่
<laughs> หม่นไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไปส่วนเมียบ้านแล้วไปส่วนเมียบ้านแล้วส่วนเมียบ้านแล้วปานนั้นเงินบ้านหิวบ่ไหวโอ้ยตายแล้วบ้านนี้
เอ้ยมาฮอดพี่เต้เขาก็มาลัดเอาเบิดคือเก่าเจ้าของสิได้จักยอดเดี๋ยวนี้
นั่นเห็นบ่บัดนี้คิดคิดถึงตรงนี้มันบ่
แม่นที่แรกว่าสิพอบัดนี้
ที่แรกว่าสิพอเป็น
ออกไปนี่เขาก็ต้องขอแบ่งคือเก่า
อือฮึเอา
มันสิบ่เอาแต่ผักเสียนซะแล้ว
เอาก็เก็บไปเล้านั่นล่ะอันเก็บไปให้เล้าอันผู้ไทยคลิปบ่เก็บ
ผู้เก็บนี่ก็บ่เอาเอาไปฝากหมู่คือกัน
นั่งเฝ้าสามนอนี่เอามาเอามาตัดเอาแน่มันงามโพด
เห็นมันงามแหม
เออ มันงามโพดสวยเฝ้าอีกแล้วสามนอนี่เออเป็นตาฮักโกะดีแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวนอนนี่ก่อน
เอาพุ่นบอกมาตั้งนี่อันอันหอบเปิ้นบ่หวาดบ่ไหวอีกแล้วบัดนี้ สงสัยสิเห็นถุงวังหันว่าถุงมันเบาเด้นี่
บ่เบาบ่เบา บ่เบาจักเม็ด
บ่เบาจักเม็ดนี่นี่
มันก็บ่เอาเบิดมีแต่น้อยใหญ่ยังวะ
งามขนาด เนี่ยว้าตายแล้ว
ยังไดขอยสิเอาเมื่อได้ซั่นแหม
เนี่ย ตัดตรงไหนคุณน่ะ
โอเคอยู่
โอ้ย อ่อนลงไปอืม
นี่อ่อนดี
เออ
จวยจวยเลย
เออเอาอย่าไปเอาต่ำตรงนี้ก็ต้องเอาอืม
นอนนี่ไหม
อืมอืม
มันลอกออกกับอ่อนได้แหละนะจุ๋ม
จ้ะอืม
นี่ลอกสิย่ามสิแก่
โอ้ยคนเขาไปหลอกนั่น เพิ่นไปหลอกเอา นี่จั่งซี้ก็ได้แม่นบ่
แม่น
อือ วราพรบ่ได้เก็บดอกให้พี่เราเก็บเป็นผู้ ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยนี่
ผู้เก็บก็บ่กินค่ะ
พี่ เก็บก็บ่กิน แต่ว่าเพิ่นเก็บไปฝาก
ได้กินแล้วมันก็แซ่บอยู่
เพิ่น เพิ่นเอาไปฝากมามาเก็บก็ส่วนมากก็
มันหักขี้คร้านเฮ็ด
เก็บไปฝากหมู่น่ะหลายกว่ากินก็แค่หน่อสองหน่อก็อิ่มแล้วผู้เดียวเนาะ แม่นบ่
แม่นพุ่นอันนึงข้างหลังพุ่น
สองหน่อก็ เอายังสิเอาต่ออยู่ติ
ครับ สิบ่ได้เอิ้นรถมาแต่ปารีสมารับพุ่นบ่
อืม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  อืมไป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 เซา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 
พี่พี่พี่มันจะมา
เอา เซาเซาเซามันสิลงไปหอดคลองน้ำพุ่นเด้บัดนี้ มันสิไหลเด้บัดนี้
เอาละเนาะ
เออไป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 
พูดอะพูดอะ
เซา
แต่หมกใหญ่
หลับตาไว้ อืมพอแล้วจ้าหลับตาไว้อืม
เศร้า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  พูดอะพูดอะ
ตำตะลำตะลำตำตำ
โอ้ยเบิ่งในหอบักใหญ่บาทนี่
บ้านนี้หอบใหญ่กว่าเก่า
บ่ได้หลายก็บางนึงหั่นติ
หลายกว่าแหละเนาะอืม พุ่นน่ะ <laughs> หลายหลายกว่าปั่นปั่นหน่อไม้เนาะ
มามา
อืม
เอามา
ไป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  หอบออกไปแล้วพุ่นพุ่นไปพ้อก็ตัดอีกคือเก่า เฮ้ย
พ่อพ่อ
ว่าแต่พอ
พ่อแบบใดอุ้ยนอนนั่นแหม
เอาพอแล้ว
เขาบ่ได้มาอีกเด้เขาบ่ได้มาอีกเด้
มาฮอดแล้ว โอ้ยเบิ่งดูนี่บอกบอกพอก็บ่พอป่ะนี่เอา
กันแล้วก็ไปเก็บเห็ด
บ่พอปั่นกันเด้อบัดนี้เอา
ตาหนึ่งมันตาสอง
ไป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  มาบัดนี้ได้หลายกว่าเก่า ใส่ลงไปเลย
นี่หมองนี้แห้งงามกว่าหมองพุ่น
นี่ อือฮึ พุ่น งามแฮงโอ้ยประสาน กระดอกกระเดีย
ถ้ามาเอาหมองนี้ก่อนอาจจะบ่ได้มาเอาพี่
ตรงใด
โอ๊ะมันก็งามเบิด
อ๋อมองหัน มันก็คือกันเราก็เก็บมาจากนี่เด้ล่ะ สำหรับป่าผักบุ้งพามาชมป่าผักบุ้งพามาเก็บผักบุ้งมื้อนี้ก็ ฝากพี่น้องสุผู้สุคน ผู้ใดชอบก็กดไลค์ให้แน่กดแชร์ให้นำกดติดตามให้พร้อมเด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้ จะได้รู้ว่าวราพรสิพาไปไสมันจะได้เป็นแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ไปผู้นั้นมันหอบมาเต็มเลยพุ่นพุ่นเห็นบ่หอบบักใหญ่โชว์โชว์ โอ้ย
มีแต่หน่อบักใหญ่
อืมตะนอใหญ่ๆ หอบผักบุ้งเต็มกำมือ <laughs> ว่าสิเซาผู้นั้นผู้ผู้ผู้นั้นว่าสิเซาก็บ่เซาโอ้ยเนาะบ่เซาเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ มันงามมันสะออนอะพี่น้อง
เดี๋ยวเมื่อใดบ่สนะเรื่อง
งามบ่อือเนี่ยสะออนหลายแรงอีหลี